สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ วันนี้มาพบกับ KK Autocar กับอาร์ตนะครับ
ผมเคครับผม
วันนี้ครับคุณเคเรามีรถอะไรครับคุณเค
อ่ามีรถเบนซ์นะครับโฉมตาถั่ว เรียกว่า ดับเบิลยู สองศูนย์สาม รุ่น ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับคุณอาร์ต
คันนี้เป็นโฉมตาถั่วที่แบบฮิตมากๆเลยใช่ไหมฮะ
คันนี้นอกจากที่เป็นโฉมที่ฮิตอยู่แล้วนะครับคันนี้เป็นรถเบนซ์ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับแต่พิเศษนะครับคันนี้พิเศษยังไงพิเศษเพราะว่าคันนี้เป็นโฉมปี สองพันหก นะครับผมเป็นโฉมสุดท้ายของรุ่น
อ๋อ
ดับเบิลยู สองศูนย์สาม ตาถั่วครับผม
ก็แสดงว่าเป็นตัว New Gen แล้ว
New Gen ครับคุณอาร์ต
อื
และตัว New Gen นะครับที่สำคัญคือภายในเขาจะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็เรือนไมล์จะเป็นเรือนไมล์เข็มแล้วนะครับอย่างภายนอกดูง่ายๆนะครับเบรกอันนี้ครับจะเป็นเบรก
ม อ๋อ
AMG นะครับผมเป็นสี่ pot นะครับ
อันนี้ก็คือคร่าวๆ เรารู้เลยว่าคันนี้เป็นตัว New Gen New Gen ของ ซี หนึ่งแปดศูนย์
ใช่ครับคุณอาร์ต
อืม แต่ดูสภาพนี่ก็สวยมากครับ
และตัวนี้นะครับเครื่องเนี่ยมันจะไม่ใช่เครื่องเหมือนตัวรุ่นเก่าเครื่องตองหนึ่งอันนี้เป็นเครื่อง M สองเจ็ดหนึ่ง ฝาร่องด้วยนะครับคุณอาร์ต
โอ้ ก็แรงด้วยประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่ครับผม
ว่างั้น เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกกันก่อนเลยดีกว่านะครับคุณเค
ครับผม
อ่ะคุณเคเดี๋ยวไล่เลยครับ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
อ่าไฟนะครับจะเป็นไฟแบบตาถั่วนะครับผมเขาถึงเรียกกันว่าโฉมตาถั่วนะครับ
กรอบใส เลยนะฮะ
ทิมนะครับผมทิมจะเป็นทิมโครเมียมนะครับผมตัวนี้เป็นตัว New Gen แล้วจะเป็นทิมโครเมียมอยู่แล้วนะครับผม
ก็คือเป็นโครเมียมไล่ยาวยันด้านหลังเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคุณอาร์ต
อันนี้นะครับก็เป็นที่ล้างไฟหน้าใช่ไหมครับคุณเค
ใช่ครับแล้วก็มาพร้อมกับเอกลักษณ์เขาเลยคือดาวลอยนะครับผมสามารถปรับได้นะครับแล้วก็กระจังหน้าโครเมียมครับผม
โอ้เงาตาแตกเลยฮะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สีสวยมากจริงๆนะครับคุณเค เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยไหมครับ
คันนี้เนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงานเจ้าของไม่เคยทำสีเลยนะครับผม
อ๋อ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นรถมือเดียวครับผมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับแล้วก็เลขทะเบียนนี้ก็เป็นทะเบียนเดียวกับป้ายแดงนะครับทะเบียนนี้ผมให้ไปด้วยนะครับผม
อืม อ๋อทะเบียนก็ให้ไปด้วยเลย และถัดลงมาด้านล่างตรงกันชนก็เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ
ใช่ครับผม
ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยครับคุณเค ให้คุณเคแนะนำที่ล้อและยางก่อนดีกว่าว่าคันนี้มันสเปคอะไรยังไงนะครับ
ล้อนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับล้อ เอ ดี วี หนึ่ง นะครับล้อ เป็นล้อแท้ด้วยเบรกนะครับรัดมาด้วยเบรก AMG ที่ผมบอกจานจะเป็นจานเซาะร่องแล้วนะครับจะเป็นเฉพาะรุ่น New Gen เท่านั้นนะครับ
จานใหญ่กว่า ซี หนึ่งแปดศูนย์ ธรรมดาใช่ไหมครับ
แน่นอนครับจานจะใหญ่กว่าครับผมแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าครับผม
อืม และยางก็เป็นยางของ
ยางนะครับเป็นยางดันลอปนะครับไซส์สอง สอง ห้า สี่สิบขอบสิบแปดนะครับผมที่เรียกว่ายางยังยางใหม่อยู่นะครับยางปีสิบเก้าเท่านั้นเองฮะ
ดอกยังมีอยู่เลยครับ
แน่นๆครับผมพร้อมไปซิ่งเลย
ก็คือเจ้าของแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลย
ไม่ค่อยได้ใช้ครับเจ้าของก็เป็นคนรักรถไม่ค่อยได้ขับด้วยครับ
อ๋อ โอเคครับอ่างั้นเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อนะครับ
ด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับทิมโครเมียมครับผมตามที่คุณอาร์ตได้บอกเบื้องต้นเลยเขาจะมามาตั้งแต่ข้างหน้ายันด้านข้างและยันด้านหลังเลยครับที่เป็นโครเมียมนะครับ
โหถือว่าดูหรูหรามากนะครับคุณเคกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ฟิล์มคันนี้ก็ติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ การันตีไม่มีล้อแน่นอนฮะเดี๋ยวตากล้องถอยออกมาไกลๆหน่อยครับผมอยากให้ดู fitment รถคันนี้ ทรงสวยมาก และในส่วนของช่วงล่างนะครับคุณเคคันนี้เขาใช้ช่วงล่างของอะไรครับคุณเค
ตัวนี้นะครับเจ้าของเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นโช้ค AMG นะครับผมก็คือนุ่มหนึบนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยคือไม่มีสั่นแน่นอนครับโช้คตัวนี้
ก็คือ fitment ก็สวยด้วย
ใช่ครับผม
ลงตัวมากๆเลยนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังสีตัวรถสวยงามไร้ที่ติเลยนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสีนะครับให้เกือบเต็มร้อยได้ไหมครับคุณเค
ผมให้เก้าสิบแปดเลยดีกว่าครับ
โอ้โหเยอะจริงๆฮะ
แล้วก็คันนี้พิเศษนะครับอันนี้จากโรงงานนะครับจะมาด้วยท่อ AMG นะครับผมท่อนี้จะเป็นปลายท่อ AMG อยู่แล้วนะครับจากโรงงานเลยครับ
โอ้ถือว่าตัวรถสวยงามมากนะครับโลโก้ก็เป็น kompressor นะครับโลโก้เบนซ์แต่คันนี้เป็นรถ
kompressor อ่า
ซี หนึ่งแปดศูนย์ ไม่ใช่ c200 นะครับ เขาติดไว้
<laughs> ติดเท่ก็ติดเท่ไว้ประมาณนั้นครับผม
<laughs> อ้าวติดเท่นะฮะ ก็ถือว่าตัวรถนี่ผมว่าสวยงามเลยนะครับโอเคด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดท้ายกันนะครับนี่ครับด้านท้ายก็
สวยครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคุณอาร์ต
ใหญ่ใหญ่โตใหญ่โตเหมือนกันฮะแต่ว่าจะเล็กกว่า e200 ที่เราเคยรีวิว
นิดหนึ่ง
อ่าใช่เดี๋ยวมาเปิดท้ายนะครับท้ายใหญ่โตด้านล่างครับ
อ่ามาพร้อมยางอะไหล่นะครับแล้วก็แม่แรงแล้วก็ชุดอุปกรณ์ช่วยเหลือ
ถือว่ารถคันนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับคุณเค
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ของเบนซ์เลยนะครับก็จะมีไม้ฉุกเฉินนะครับผมเวลารถเสียนะครับ
คุณเคครับผมอยากให้คุณเคพาดูโครงสร้างหน่อยครับให้ เอฟ ซี ได้ดูกันว่ารถชนหนักชนเบามันเป็นยังไง
อ่า ได้ครับผมก็นี่ครับตามที่คุณอาร์ตเคยรีวิวนะครับจิกได้นะครับ อ่ามีรอยเล็บนะครับอันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับผม
ก็การันตีได้นะครับว่ารถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับนี่ครับรถเดิมทุกจุดจริงๆครับฝาท้ายโครงสร้างเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ช่วงล่างถือว่าคันนี้ครบครันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าครับนี่นะครับภายในครับอย่างที่คุณเคได้บอกไว้เลยนะครับว่าภายในคันนี้เป็น ภายในดำนะครับ
สปอร์ตครับผมมาดูทรงสปอร์ต
สีดำตัดโครเมียม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับพวงมาลัยจะไม่เหมือนพวงมาลัยตัวรุ่นก่อนๆนะครับนะครับจะเป็นพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตนะครับอันนี้คือมาจากโรงงานเลยครับผม
เบาะก็เบาะสีดำนะครับนี่ครับหนังยังดีอยู่เลยไม่มียวบนะครับดูครับไหลที่ติครับเนียนๆครับเดี๋ยวตากล้องแพนไปดูฝั่งคนนั่งด้วยฮะสวยงามครับ
แล้วสังเกตที่สีเงินเงินนั่นเองครับคือเป็นทิมโครเมียมนะครับอันนี้ก็คือจากโรงงานเหมือนกันนะครับตัด
เป็นโครเมียมแท้ๆเลยใช่ไหมคุณเค
เป็นโครเมียมแท้ๆเลยครับตัดด้วยกับสีดำนะครับภายในดำทำให้มันดูหรูหราแล้วก็สปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับคุณอาร์ต
อ่ะเดี๋ยวมาดูแผงข้างประตูก่อนนะครับแผงข้างประตูก็เป็นทิมโครเมียมใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ตัดด้วยหนังสีดำครับมาพร้อมกับ memory set ของเบาะนะครับสามตำแหน่งนะครับแล้วก็เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ
สังเกตนะครับว่าจะไม่มีขาดเลยนะครับคือคันนี้คือเป๊ะจริงๆไม่มีรอยการใช้งานเลยครับ
ใช่ครับแล้วดูในส่วนของโครงสร้างนะครับนี่ครับเพจ Mercedes-Benz ยังอยู่นะครับนี่ครับ จากโรงงานไม่เคยถูกแกะนะครับน็อตไม่เคยผ่านการไขนะครับตัวเลขตรงหัวน็อตยังอยู่เลยครับนี่ครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างครับ รถคันนี้สวยงามครับคุณเกเดี๋ยวแกะกระดูกงูให้เอฟ
ได้เลยครับ
ซี ได้ชมหน่อยครับ
นี่นะครับเราการันตีนะครับว่ารถไม่มีโดนหนักแน่นอนครับกระดูกงูอยู่ครบนะครับ
เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลยใช่ไหมครับคุณเค
ใช่ครับเดิมทุกจุดจากโรงงานเลยครับผม
โอ้การันตีนะครับว่ารถที่เรานะครับไม่มีการชนหนักมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
ครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่าว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจแบบน้ำเต้านั่นเองนะครับ
สวยงามเลยครับคุณเค อ่าทีเดียวติดเลยครับ
ไม่มีเสียงอะไรครับ
เลขไมล์เท่าไหร่ครับคุณเค
อ๋อไมล์นะครับตัวนี้เป็นไมล์แท้นะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ด เท่านั้นเองครับคุณอาร์ต
ก็เท่ากับรถปีศูนย์หก สองแสนหนึ่ง โหรถวิ่งเฉลี่ยประมาณละหมื่นกลางๆ
อ่า
ต่อปี
เท่านั้นเองครับผม
ไม่เยอะนะฮะถือว่ารถวิ่งน้อยใช้งานน้อยเลยนะครับ
แล้วก็นี่นะครับภายในก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะครับมัลติฟังชันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับเป็นตัวท็อปนะครับเขาจะมาด้วยจอ Android จากโรงงานเลยนะครับเป็นจอจาก Mercedes-Benz ครับผม
อืมอันนี้ก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะฮะ
อ่ามีบลูทูธนะครับแล้วก็วิทยุ เอฟ เอ็ม แล้วก็มี Navigator ด้วยครับคุณอาร์ต
ถือว่าครบครันเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้ไปติดเพิ่มนะครับผม
ใช่ครับจากโรงงานเลยครับแล้วพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบปรับอิสระนะครับ
ครับ
ขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดเลยครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
อืมสะดวกสบายมากครับ
ใช่ครับแล้วก็ปุ่มนี้เลยครับปุ่ม Push Control นะครับจะทำให้เราขับทางไกล แบบประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าเป็นการช่วยเซตค่าคันเร่งอัตโนมัติ
ล็อกความเร็ว
อ่าใช่ใช่
ครับผม
อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ นี่ครับหนังสีดำสวยเนียนสนิทครับ ตัวหนังไม่มีแตกลายงานะครับไม่มีผุครับไม่มีก่อนนะครับหนังสวยงามมากเลยครับเนียนๆ
ใหม่มากๆเลย
ใช่ครับคุณเค ตรงด้านบนก็เป็นช่องแอร์นะครับของ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม ก็ต้องมีให้อยู่แล้วสามารถปรับได้ด้วยนะ
ใช่ครับผม
และถัดลงมาครับในส่วนของกรอบแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ
ไม่มีเลยครับ
กรอบเนียนๆสวยๆเลยครับ
มาพร้อมกับสวิตช์นะครับ อี เอส พี นะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ระบบล็อกรถนะครับ แล้วก็ระบบหัวหมอนั่นเองคุณอาร์ต
ก็คันนี้ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับคุณเค
ใช่ครับผมใช้งานได้ครบครับ
อืมถัดลงมาก็จะเป็นวิทยุผมได้บอกไปแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวดูในส่วนของที่ปรับแอร์ครับอันนี้ก็จะเป็นปรับแอร์แบบมือหมุนนะครับคุณเค
อ่า ใช่ครับ ที่ปรับแอร์นะครับคุณอาร์ตก็เป็นที่ปรับแอร์แบบมือหมุนนะครับ ปรับอิสระได้เลยนะครับ อ่า พัดลมแอร์นะครับ ความแรงของพัดลมแอร์ปรับตรงนี้นะครับ ความเย็นซ้ายขวาปรับตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับก็สามารถเลื่อนตำแหน่งได้แบบอิสระนะครับ สี่ทิศทางนั่นเองนะครับ
ทิมตรงกลางก็สวยมากเลยนะครับเป็นโครเมียมแบบเงาๆมาเลยนะฮะ
จากโรงงานเลยครับคุณอาร์ต
นี่ครับสปริงใช้งานได้ครับช่องเขี่ยบุหรี่ช่องจุดบุหรี่นะครับหรือสามารถเสียบ power outlet ได้นะครับผมสวยงามครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกียร์กันต่อเลยครับ
ไปครับคุณอาร์ต
เกียร์คันนี้นะครับคุณเค
ครับ
เป็นเกียร์กี่ speed ครับ
คันนี้นะครับคุณอาร์ตเป็นเกียร์แบบ ห้า speed นั่นเองนะครับ อ่า หัวเกียร์นะครับเป็นหัวเกียร์แบบโครเมียมนะครับ แล้วก็รัดมาด้วยโลโก้เบนซ์นะครับ อันนี้เป็น option พิเศษของเจ้าของที่เขาได้แต่งเพิ่มมาเลยนะครับคุณอาร์ต
อืมถือว่าสวยงามมากนะครับโครเมียมไม่มีแตกหักถลอกเลยฮะ
ไม่มีเลยครับผม
ถุงเกียร์ก็ไม่มีขาดนะครับ
นะครับ สภาพดี
โหมดการขับขี่นะครับก็มาโหมด C กับโหมด S ใช่ไหมครับคุณเค
ใช่ครับผม ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับผม และอันนี้เป็นช่องที่เป็นฟันฟันฟันปลาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นช่องใส่เหรียญนั่นเองคุณอาร์ต ก็ถัดลงมาก็เป็นที่เท้าแขนนะครับ อันนี้สามารถแยกเป็นสองอันนะครับ ก็คือสามารถเปิดแบบนี้นะครับ กับเปิดแบบนี้ครับผม เป็นสองอันนั่นเอง
ที่เท้าแขนนี่คือหนังดำสนิทเรียบเนียนเลยนะครับคุณเค
ครับ ไม่มีขาดเลยครับคุณอาร์ต
สวยงามเลยนะครับนี่ครับถือว่ารถคันนี้สวยงามจริงๆครับ luxury แบบดุดันดุดันหน่อยภายในสีดำ
ใช่ครับ
เอาละครับนี่เราผมพาไปดูในส่วนของคู่มือกันเลยดีกว่านี่นะครับ
คันนี้เรียกได้ว่าอยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับคุณอาร์ต
สุดยอดครับ
อ่า คันนี้เป็นรถศูนย์ไทยด้วยนะครับ
นี่ครับเบนซ์มือเดียวจากป้ายแดงนะครับคู่มือต้องอยู่ครบอยู่แล้วครับ
เรียกได้ว่าเจ้าของเขาเก็บรักษาอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าคุณเค
ไปเลยครับผม
ครับผมเอาละครับงั้นเดี๋ยวผมกับเคนะครับจะพาไปทดลองการนั่งข้างหลังให้ดูว่าข้างหลังตัว C ที่เขาบอกว่าเล็กนะถือว่าเล็กมากไหมนะครับคุณเคเดี๋ยวคุณเคลองนั่งให้ผมดูนะครับ
ได้เลยครับ อ่า ผมจะบอกว่าพอผมได้มานั่งแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เล็กอย่างที่เขาบอกกันนะครับคุณอาร์ต ก็ถือว่ายังนั่งสบายนะครับผม
Headroom ไม่ติดใช่ไหมครับคุณเค
ไม่ติดครับคุณอาร์ต
และขาครับ
ขายืดได้อีกนะครับคุณอาร์ต
อืมก็ถือว่านั่งได้นะครับคุณเค
เรียกได้ว่า ใช่ครับ ถือว่านั่งสบายนะครับคันนี้
เบาะหนังสวยไหมครับคุณเค
เบาะหนังเนี่ย ผมนึกว่าไม่มีคนนั่งเลยครับ ตึงเปี้ยไม่มีรอยอะไรเลยครับคุณอาร์ต
อืมก็ถือว่าสวยงามครับข้างหลังแทบไม่ค่อยมีคนนั่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีช่องแอร์อยู่ด้านหน้าให้ด้วย
อ่า มีฮะ
เย็นไหมครับแอร์คันนี้
โอ้โห หนาวเลยครับคุณอาร์ต
ก็ถือว่าคันคันนี้ไปก็คุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวคุณเคเอาที่พักแขนลงให้ผมนะครับ
ใช่ครับ นี่ครับ โห ยังใหม่อยู่เลย
มาพร้อมที่วางแก้ว
โอ้โหที่วางแก้ว ที่เท้าแขนคือยังใหม่มากนะครับ
โดยรวมรถคันนี้สภาพภายในคุณเคให้เท่าไหร่ดีครับ
ผมก็ยังยืนยันนะครับผมให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ
สุดยอดเลยครับ
สวยครับ
รถมือสองเจ้าของมือเดียวนะครับ
สภาพแบบนี้นานๆจะมาทีครับคุณอาร์ต
โอเคเอาละครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับคุณเค
ไปเลยครับผม อันนี้นะครับก็มาด้วยเครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ฝาร่องตามที่ผมได้บอกไปนะครับคุณอาร์ต
เครื่องเท่าไหร่นะครับคุณเค
หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับสี่สูบ supercharge ครับผม
ก็ถือว่าอันนี้เป็นตัวพัฒนามาแล้วจากตัวก่อน
ใช่ครับ เครื่อง gen เก่านะครับก็จะเป็น เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง เหมือนกันแต่เป็นฝาเรียบนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่แล้วฝาร่องนะครับ
ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานมาทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับเครื่องแห้งๆไม่มีซึมนะครับ
และอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณกี่โลลิตรครับคุณเค
ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โลลิตรเลยนะครับ
ก็ทำได้สบายๆนะครับถือว่าไม่กินน้ำมันนะครับ เอฟ ซี และดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลยฮะ
หัวน็อตนะครับไม่เคยมีการไขเลยนะครับผม
นี่ครับดูตรงแก้มครับดูตรงน็อตตรงแก้มครับ
อ่าตรงแก้มนะครับก็จะเป็นน็อตปั๊มจากโรงงานนะครับคือไม่เคยผ่านการไขนะครับเป็นตาปั๊มที่น็อตจากโรงงานเลยครับคุณอาร์ต
ก็คือง่ายๆรถคันนี้ไม่เคยผ่านการถูกแกะ
ใช่ครับ
ไม่เคยผ่านการแบบชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม
แน่นอนครับรถของเราก็คือไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับผม
ดูตรงเบ้าโช้คเม็ดอาร์คนะครับ
อยู่ครบครับ
ยังเม็ดอาร์คเดิมนะครับ คานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับคุณเค
ใช่ครับผม
ไม่มีรั่วซึมไม่มีย้อยเลยนะฮะ
ใช่ครับคันนี้เจ้าของเขา service ถึงจริงๆครับ
เนียนกิ๊บ แล้วเดี๋ยวดูฝั่งขวากันนะครับนี่ครับตัวเลขจากโรงงานยังอยู่แล้วครับหัวน็อตไม่เคยถูกแกะครับตัวเลขหัวน็อตก็ยังอยู่ครับไม่เคยถูกไขเลยฝากระโปรงก็ไม่เคยถูกไขนะครับฝั่งนี้
อยู่ครบครับผม ใช่ครับมีรอยปั๊มโลโก้เบนซ์ด้วยนะครับแล้วก็ไม่เคยมีการไขนะครับ
ก็ถือว่ารถคันนี้ได้เดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราพาไปทดลองขับกันดีกว่าว่าคันนี้จะขับขี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคุณเคพาขับเลยนะครับ
ได้เลยครับคุณอาร์ต
ไปครับ
ก่อนที่เราจะไป test รถนะครับคุณอาร์ตอย่างที่ผมบอกไปอันนี้จะเป็นจอ Android นะครับและที่สำคัญคือเขามีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมคันนี้
อืมถือว่าถอยได้อย่างมั่นใจเลย
ใช่เลยครับผม
อืมสุดยอดเลยครับคุณเค
นี่นะครับจอนี่เป็นจอ Android จากโรงงานนะครับแล้วก็นี่คุณอาร์ตกำลังเชื่อมต่อบลูทูธจากโทรศัพท์นะครับผม
นี่ครับ แบ็คพิงมาเลยคุณเคเปิดเอ่อเร่งเสียงจากพวงมาลัยให้ผมหน่อยครับ
ได้เลยครับ
ไงครับเครื่องเสียง
ดีนะครับเสียงเบสยังแน่นเครื่องเสียงก็คือใสนะครับ
อันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับจอไม่ได้ได้ทำการติดเพิ่มนะครับ เป็นจอจากโรงงานนะครับสมัยนั้นมีบลูทูธให้ผมบอกเลยว่าหรูหรามากๆอ่าไปเลยครับคุณเค
ใช่ครับผม ไปครับผม
ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะครับ
ครับผม
ถือว่าออกตัวก็นิ่มๆนะครับคุณเค
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมา test เกียร์กันนะครับว่าเกียร์เปลี่ยนครบห้าเกียร์หรือเปล่าครับ
ไปครับ
นิ่งๆเลยนะครับคุณอาร์ตช่วงล่างก็ไม่มีดังนะครับ
เกียร์เปลี่ยนไม่มีกระตุกเลยนะครับคุณเค
ไม่มีกระตุกเลยครับ
ก็ถือว่ารถขับขี่ดีมากเลยฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบใส่ยางขอบ สิบแปด ใส่ล้อขอบ
อ่า
สิบแปด อย่างนี้อาจจะมีแบบในเรื่องของ กระเด้งนิดเดียว
ใช่ครับผม
แต่เวลาเข้าโค้งนี่คือเราสามารถสาดโค้งได้เลยใช่ไหมคุณเค
หนึบ มากครับคุณอาร์ต
อืม ก็ส่วนใหญ่เบนซ์โฉมเนี่ยพอเอาไปแต่งเนี่ยขึ้นทุกคันเลยนะครับ
ใช่ครับ จัด fitment ดีๆหล่อแน่นอนครับ
เดี๋ยวคุณเคแซงคันเขียวให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
เร่งเลยครับ
พอดีรถเยอะนิดนึงครับคุณอาร์ต
อ๋อโอเคครับ
<laughs> โอ้โห
อืมหลังติดเบาะครับ
โอ้โห ถ้าเครื่องไม่สมบูรณ์ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณอาร์ต
การ kick down นี่ต้องเครื่องสมบูรณ์จริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าขับขี่ดีเลยฮะ
ใช่ครับ
และเบรกครับคุณเค
โอ้โห เบรก AMG หนึบแน่นอนครับคุณอาร์ต
ก็คือกับความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอาอยู่หมด
สบายสบายเลยครับ
โอ้สุดยอดครับ นี่ครับเทโค้ง พวงมาลัยเกาะมากเลยไม่มีสายใช่ไหมฮะ
ไม่มีสายเลยครับคุณอาร์ต
สุดยอดครับ
นี่ถ้าไม่ติดรถคันหน้าผมพุ่งไปแล้วนะครับเนี่ย
<laughs>
อันนี้ก็คือแอร์หนาวเลยนะครับ เอฟ ซี
ตากล้องแอร์เย็นไหมครับ เย็นมากครับ อันนี้เราไม่ได้เมคกันนะฮะ มาถ่ายกันให้ดูกันสดๆไปเลยครับ
ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ
โอ้โห
เสียง supercharge ทำงาน
เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง เขาดุจริงๆครับคุณเค
ครับผม
ไมค์ไปเท่าไหร่แล้วครับคุณเคตากล้อง
ไม่จะไปร้อยยี่สิบแล้วครับร้อยยี่สิบแล้วครับคุณอาร์ต
ซูมนะครับ อืมร้อยสี่สิบแล้วคุณเค
เกือบจะสี่สิบครับแต่ไม่มีถนนให้วิ่งแล้วครับคุณอาร์ต
โอ้ย
นี่ครับเบรกนะครับโอ้โหเอาอยู่นะครับเมื่อกี้ขับที่ร้อยสี่สิบนะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือแปดสิบนะครับ
ก็คือว่า
ขับสนุก
อ่าใช่แล้วก็ขับทางไกลทางใกล้ก็สบาย
สบายเลยครับ
อัตราเร่งก็ดี
ใช่ครับ
รถไม่กินน้ำมัน
ถูกครับคุณอาร์ต
maintenance นะครับคุณเค
ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ เอฟ ซี
ก็ maintenance ง่ายนะครับไม่จุกจิกนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับใครที่ซื้อรถจากทางเรานะครับทางเรามีบริการแนะนำอู่มีอู่ในเครือให้นะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ไปกันเลยครับ
ไปครับคันนี้นะครับคุณอาร์ตค่าสินสอดเท่าไหร่ครับผม
คันนี้นะครับเออราคานะครับผมขอขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับผม
โอ้โหถูกมากๆนะครับกับรถมือเดียวนะครับคุณอาร์ต
ใช่ครับคุณเคราคานี้นะครับผมส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วยก็คือรอรับรถหน้าบ้านได้เลยนะครับสภาพนี้มือเดียวประวัติดีรถสวยไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหายากมากๆแล้วนะครับกับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ New Gen ตัวนี้ครับคุณเคคุณเคครับแล้วคันนี้มีการการันตีอะไรมั่งไหมครับ
อ่าทางเรานะครับการันตีนะครับรถคันนี้สามารถโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การันตีในเรื่องของ body นะครับรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนั่นเองนะครับผม
นี่ครับภาษีสองห้าหกหก
เพิ่งต่อเลยครับ
นะครับ ก็คือรถเราถูกกฎหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ครับ
ซี หนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้ตอนสมัยป้ายแดงอยู่ประมาณ สาม ล้านได้เลยครับคุณเค
สามล้านกว่านะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวท็อป New Gen ด้วยนะครับคุณนัทราคาตอนนี้นะครับเรียกว่าอยู่ประมาณ
อื ม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณนัท
ของ สาม ล้านเนาะ
อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามล้านนั่นเองครับ เอฟ ซี
ก็ถือว่าประหยัดไปมากๆเลยนะครับกับราคานี้เอาละครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝาก
ใช่ครับ
ซี หนึ่งแปดศูนย์ New Gen ปี สองพันหก ภายในดำไว้ด้วยนะครับ
ยังไงวันนี้ผมก็ต้องฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
วันนี้ผมกับคุณเคต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ